Sound của sở, mô son, a la sao sở, quyền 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 โยงเหยียนไหนโซนนั่นแ่ละใช่โยงเห็ีนแโซนอะไรล่ะเขาไปยูทีเฉยสมมตบอกสมมตอนะเข้ามาหินหมนะแบบแบบเข้ายูหุนเขาไปยูดีมัมีตัึงอันนี้ตัวึงโอ้ยนที่บูจะคนงมงายบ่อยเดินบอกไันครับรู้สึกกันยูนี้นสบายดี sư bê hương <laughs> hương anh anh đây? Một con à. anh anh Một con anh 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 ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เอาก็เซิร์ดกระเซิร์เขาเบิ้งเขาเบิ้งข้างหลังไหนบอเบิ้งแปะนะนี่ว้าวได้ได้เอาขอบขอบใจคเขาไปหายไปเลยหายมัวไปเลยเ้ยลืมมาหาเขาบ่อยมาหาเมื่อนี้มีมีเพี้ยนหรือเปล่าแซดสดอีกเด้อ หาไปเลยดูดๆดูไปเลยเอาเบอร์ก uh ่อนเอาเบอร์ก่อนนี่สนใจยังไปเลยตอนนี้ทุกคนตอนนี้ทำมาคือว่ามาอันนี้จะกองเด้เด้อเอามาเลย ตอนนี้เนาะเขากำลังไปเบิ่งภาพรวมเลยเพราะว่านในมูกองเสียว่าทีมีแพแดีสิน่ะเขาไปเบิ่งนํากันเลยวันนั้นแล้วเขาจึงโจงเฉพาะบนทีว่านักเตะไปไปเบิ่งนํากันเลยสาวมร้อยเหรอวะพูดได้เสือพูดได้เสยอฟุลพูดได้ โอ้ยบล็อยไปที่ใฮอีกเลยนี่ยแล้วหัวใจอีกเดี๋ยวจะนายมาสัมผัสพอดีป๊าเดียจ้องเลยจ้องเลย

เออโเนี่ยนะน่าลาน่าลาน่าลากุ้ยลงตอนแรกตอนแรกว่าจะไปนนาลาแต่ว่ามันไกลพูดอลยเอาอี๋สัมผัสอะไรบ้าให้สัมผัสพอดีเลยบอกโอ้ยโอ้เนี่ยโอ้ยเนี่ยนี่ก็ผ่านไปสักผู้บรารผู้บ่าวเด้อผู้บ่าวเด้อ

เียเดี๋ยวลืมไปอนุญาตอาจารย์เราเอาเนอะตอนนี้เาก็จะไปทามอาจารย์เพื่อนเราว่าเพื่อนมาแข่งขันนี่นะแบบแข่งขันซิงสนะหรือว่าแข่งขันแสดงนะเอาสบายดีสบายดีอาจารย์สบายดีอาจารย์แนะนำเสื้ออะไรอาจารย์อาจารย์เสื้ออาจารย์พวกเจ้าื้ออาจารย์อยาบุฟองเส้นเก็ดเป็น เป็นเป็นอาจารย์ส้นพระละเป็นรอยส้นพระละหมอส้นพระละหเมื่อนี้เมื่อนี้คัดวาจิสนะวันเมื่อนี้ก็เอาลอยนวลแล้วลอยมันใจมันใจลูกทีมงนะเอาเป็นเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจเสีย้เพิ่นเนาะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันในระบบซีซีซอง รุบซีซีสองนานาสองเนี่ยนาสองกลางซีลังซีโอเคุหยุดหยุดหยุด่งกันเล่นเราไม่ได้่งแข่งมาจากรอบเลยเนี่ยนี่นัทบิดนัทบิดเป็นนัทบิดบุรีบุรีบุรีซิงส์ขะยังตีแบบต่อเตะแข่งเข้ารอบซิ่งสิ่งไม่เลยเพราะเป็นรอบคัดเลือกรอบรอบนี้เป็นรอบคัดเลือกเป็นไาเอ๋อติดตามเบิึงต่อไปเนาะเอาเข้าใจอะไรๆอาจารย์ขอบใจอะไรๆเอาท่านักเตะนั่นหรอแบบจิ้งหูศึกจะได้นั่นหรอ ทางไปไหนไปไหนมืนไปไหนเอาหุ่นเลยเออหุ่นห่นสา่นเองเาสบายดีสบายดีสบายดีเด้อื่อสื่อยังไพรินไพรินเฮ้ยสื่อคนนารักเอามาเอามาดูเอาเอามายืนให้กันเลยเอาเอาสะาเลีวเฮเลย เขาี้เขาจีแก๊บเลยะเขาเขากะมเขากะแกมเขาแกะแกมการแข่งขันจักหน่อยเามาสัมผัสตื่นตวมาเขากำลังตื่นเต้นกะแกมอันนี้มันกองเสียบหนี่มันกองเสียบกองเสียบว่อโซดา้วเหอเพงเหงดเนี่ยงเหงเหใดเฮงเหใดข้าดูหนาซื้อแตงมาหนงคุสัมผัสกับคนไทยแตงเลยไอ้เงเงไ้สักได้สััหี้สเง้สงเร ความอยากทำความรู้สึกนี่นะมาเสียมูนี่กับแบ๊บรู้สึกสะนะแบ๊บคงเห็นตังมาเฉพาะหรือว่าตังยักมาเสียมูตังมาตังมาว่าตังตังยักมาเสียมูนี่ยมูเป็นติ๊กผู้ใดเป็นมูเลยผู้ใดเฮ้ยนี่เลยนี่ตอนนี้มันกำลังชนะเกาะเขาเอิบวะชนะเกาะกองเสื่อมน่ะเนาะกองเสื่มแบบโบ้เปลี่ยนเอิบตัวสะโอกเล่นอะไรกันตัวสะโพกโอ้เดี๋ยวเข้าใจเอาเข้าใจเดี๋ยวเข้าใจเดี๋ยวไปเลยตัวอันนี้ ไทมัวเลยไปใช่่หม้อเลยไปม้อเลยไป้อพเาล่ได้หาติกับมึงไปไปสัมภัณ์เดี๋ยวไปกันแล้วมาสัมผัสกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมวยดีว่าพสอ เขาเยายามพองพองใส่กันเนาะร่างสั้นกันรถสี่คนนี่นงะวีวีเอซีเนี่ยไม่เป็นระคำพูดนี่พูดหนึ่งคำพูดนี่เนี่ยกับแอนนี่นี่แอนนี่นี่มาร์กลอยนี่เอาเพราะว่าตอนนี้เนาะเขาอ,อาจจะกดดันตัเตะเขาให้เขาเปลี่ยนกันเองเลยเนาะอาจารย์เนาะเอาเข้าใจเลยแหละ <c oughs> เอาตอนนี้เนาะหลังจากจาที่ว่าเฮาได้สัมผัสหน,นะนักเตะเของค์เฮียนโมซ่อนอาลาแล้วเนาะเฮาได้สัมผัสหน,นักเฮียนโมซ่อนอาลาแล้วมื้อน,นี้มื้อน,นี้เฮาจะไปสัมผัสหน,นักเตะเของค์เฮียนโมซ่อนพัฒนาโอเคเฮาอยากหู้ว่าเขาเตรียมตัวมาแล้วได้เล้วได้นานะมีการฝึกซ้อมจะได้จะไ<ป>ด้ไปเบิ่งนํากันเลยอันนี้คือโรงเรียนโมซ่อพัฒนาเอาตอนนี้เนาะ เขากเลยมาเจอทีมมุงเหยน่อมอโซพัฒนาแล้วไปไปเบิ้งน้นกันเลยดูรุ่งมากเลยครับโถาพี่ตัตือกิซะอสิเอุ้ยเอาสบายดีเด้อสบายดีเด้อสบายดีมืสุกคนเด้อสบายดีเด้ออันนี้อันนี้มั่มาเจ้ามงเหยือมาเจ้างเหยนได้เนาะมาันี้ กูนี <él> an ici> <an ici> ่เป็นผู้บัอามากนะอันนี้นำแนะนำตัวเรนเนะนำตัวเรหูชาบ่ต้องติดเทนบ่ต้องติดเทนบ่ต้องซันบ่ต้องเื่อรู้สึกเเต็มมากรู้สึกเปลนเต็มมาเคนผู้ชมผานรัวเคลื่อนกล่องเคอนพ้อยอ๋อาเคลื่อนคนสะพานเลยสะพานเลยเออเอา เอาอยากอยากทำความรู้สึกนะแบบรู้สึกสเตได้มาเตะนี่นี่หรือว่าเป็นเป็นเป็นข้างเหลียงหรือว่าโบสเตมาล่าเฮือรแล้วการตื่นเต้นตื่นเต้นไรประมาณประมาณคาดว่าคุเอาจักประตูเลยไดโบโบเนยใจบอกต่อไม้เลยแบบประกาศว่าเขาลอยแล้วจะได้จะได้เขากาโตะสนามจะติดส <t> ิบประตูสนามเอออันนี้อันนี้อัน <t> นี <umpy> ้เป็นเพื่อนที่เพิ่นคาดไว้เนาะเพิ่นว่าจะเอาสิบประตูเลย ยอดเลยความมั่นใจพบความมั่นใจมาทันวาลอยเปอร์เซ็นนี่ประมาณประมาณจักเปอร์เซ็นต์ากันลอยหุ่นเลยไอ้เหี้ยีโตอย่างนี้ดูเอาเข้าใจเลยเข้าใจเลยเข้าใจเอาไปสัมผัสผู้แม่แล้วก็ดจีนเดาไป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 สัมผัสกุ้งแกงมาแล้วนะ

แบบมาไหนท่านะหมูเพือยอันไม่นี่จับเองกันนะโยอยโย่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 มาไหนท่านอยมาไนท่านำหมูเพื่อนแบบมาเสียมาซุ่มแบบถ้ามันชนะสินะชนะก็จะได้แบบซองหนึ่งเลยแบบซองสู้เลยเด่นๆแสดงว่ากินลอยเลยค้ากินค้าเวลาสิมืดแล้วเนี่ยเวลาสิมืดกินค้าแน่นอนโอ้แสดงว่ากําลังเสียอยู่ในนั้นแม่นบ่แมนี่ยกันมาเสียเรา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 พูนิงนี่เด็กพูญิงบ่แม่นผู้หญิงเนี่ยเดี่ยวกะลง อันฮอนโมูงกันแบบซ่ามูงเนาะซ่ามูงเครื่งเขาลงแล้วผู้ชายเจ๋ดเลยครับผู่ยิงเครื่สุดยอดเลยิงอันนี้แบบฮงเฮียนนี่ฮงเฮียนมอสอพัฒนาเนี่ยไามเขาว่ามาทางทีมยิงทีมชายเลยมันแน่นแน่นมาทางทีมยิงทีมชายแล้วก็มาเจอกับแมนโมโตนาร่าหน่อยเออก็นี่ก็นี้บรรยากาศเนาะกำลังคึกคืนเพราะว่าแมวนข้างหเลยตอนนี้นะ ขึเยอดข้เยอเ้ขอบเจ้าขอบเจ้าขอบใจเขอบใจเล้าขอบใจขอบบู้นี้ผ้นี้เรูดได้กัไรนะบอกไปช่างเลยเอาโบยันเลยปบยันเอาอะไรแรสัมผัสยอมือเลยเพราอนสมัครขงคนสัมผัสประกาศสัมผัสคุณนลยไปแกนันทุนทุนแกนันทุนเลยไปไปเลยเลยนัไปเลยเลย Let's go À, khó thang để khó khăn để để cho à, nó đây cho nó để Ê, nào ơi nghe được rồi Khó chơi nha Wow Khó chi vòm Ồ Ồ, không vòm Ê, sao? Sao phải lên bay, tôi đã para, bay đây Mấy đi, cô đi, em vô kịp Mẹ, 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 Mày mẹ, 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 บอกอเห็นเหตัวเองเห็นตัวเองอยู่ในชิปเคยเห็นตัวเองอย่นี้ซื้อซืยังมมมนตู้ันเป็นน้ำมันพูดไส่เราจะได้มีะไ้อ้ข้ามอะไรอกนมันมีโกาสัมผันเลยคือบอกบู๊้ทีท่าเลอันนี้มามา้องเนมุสอนามะเว้ยนี่บอกตั้งโ๊แล้ว้คนนี้ แสดงวารักสิเปดในพวกใจมากกืนเ้มีคนเในสนามเออคนเปคนเจ็บไปแล้ตอนนี้ตอนนี้ในสนามก็มีนักเตะทีมีการเล่นหลบผิดซืือๆบมียังกันขึ้นไปไปเอาใจเลยนะเ้าใจลลายเนความจำนี่อยากเอามาจากช่องรวยเลย ทีนี้มึงยังไฮไลท์หรอความเต็มนะสบายดมันโอยไปเพนอเอพ่พี่เพดเหรยผูายเยอุ้ยคือมาไกลดี่ะคุณยิงคุณยิงสัมาได้เหรอเอาสบายดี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 ไมามา้าวเ้เลย่ม่มมเด่าฮาฮ่าาฮ่า่า่่่่่่า่่ฮ่่า่าา่าา มาจ้าเงินมโซพัฒนามรอามสอยวนนเรียนนี่มโซไดมเจ้าให้ลึกก็มีเลยบอกีบอกเลเอานนี้กินหเดียเลยบุเป็นหักไม่หรอไม่หรอไม่หรอไม่รุนสงอ เป็นได้ไหมเอ็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมก็เออมันตอนนี้เขาเห็นกเศ้าเขาบุ้ซนมาเฟียเมาทิมาหรือว่าบูมาเขาไปเขาไปลงเฟียตั้งไงเด้อสบายดีเด้อสบายดีเด้อูเ้าูเ้สื่อยังเนาะหน้กยักหนาเข้าวหนาเข้าหนาเข้าว เจ้าสินาข้าวข้าวแห่วยเมนเมนมาตองแจงมาตองชปเตอร์ังไมาังมา麻将เหยียดมือนยาวเออเือยวไะเฮ้ยเฮ้ยเขาตะบอลสุดนะไม่ต้องดูยยยมามาเชียร

เคเกินเอาเข้าใจเด้เข้าใจเด้ตอนนี้ตอนเทียวยางมาก็เจออุปสรรคเจอสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเนี่ยเฮ้ยแมงมุมอะไรเงี้ยอะรเงี้ยเขาสัมผัสได้เราสัมผัสกันสักหน่อยเราสบายดีกูสาวสื่อสื่อเนี่ยสื่อเนี่ยแล้วพูดนานเลยพูดหัดไปหไปสื่อเฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าหยุดเดี๋ยว มารบจมามาจัดจัเหียนเลยนมโซ่สินค้าบริหโซ่สินค้ารแัดงว่าแชดงว่าหเหียนนเขี้ยวเบาเลยรืใช่ไหมครับมีตัวตึงเลยโนห้องมานหงม่มาเชียมาเชียมูนึงมาเชียมูอช่มครัมาเบืงเามาเบืงเามาบองบมาตัดเจนาแแกเข้าไปลยแกเข้ลยเ้าหน่อยมาเบืองเบามานนีฮึุกมากเลยขาดโรงเรียนมาเบิ่งเบา ยอะมมากไม่ไม่เรียนแล้วสมัยนี้ดูเบาบุเอาสบายดีเลยสบายดีขาสมสเลยสมอะาสมผัสผู้นี้เลยแลสบายดีสบายดีสบายดีซื่อเนียสอบอยสอบอยว่ะมาจ้าฮียงได้นี่ยเีงนมอพัฒนาครัเฮี้งตัวเองยังบุจื่อดิสุดเตาก คำตอบนี้ถือว่าสัดเจนเลยเนาะออกาบุตรชายเงียบแสดงว่าตกว่าซาลาหรือบ่หรือแบบสังนี่คนตกซาลาว์เอาโยาย่เสียเลยมามามาเสียมู่หรือว่าอะไรมาเบิ้งเสามามาเบิ้งเสามาหน้ามู่หรือว่าใจสั่งมากใจสั่งมาเ็คลูซกัมมาปุนี่เลยปุ่นี่เลด้วยซา เกี่ยวเขาว่าเนี่ยผมเป็นน้ำตายแสดงว่าบางเพื่อเพื่อนจะบ่เข้าใจภาษาเทียร์ไซเลย Hello What is your name เอาขบวนเสียงเจอแลยล่ะนี่เนาะเอาสบายดีหรืสาวซื้อยังเนาะซื้อยังก่ับมาปั่นกันกินเลยแล้วกันเลยสิบะ

จะมองเขาเลยเจยยังจีมงจีมงจีมงฝ่ายจีมงฝ่ายน้ำมันเสดงว่าอันนี้อันนี้เทวดาต้นห้องเป็นบวกโบตังมาตังมากอ่ะที่เขาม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 าเสียมาเสียภูบาลหรือว่ามาเสียมูหรือว่ามาเบิงผู้บาลสิจะข้างซองั้างซองเลยประทรงเพลินเพลินมามาซ้ำย่างเลยผู้บาลกับเ e. um บิงม ok? ูกับเสียยังกะ ผู้เฝาก็เออเออเอาเข้าใจอะไรเด้เอริสเก้นี่กิจตกลางนี่บนคุ้มสนเลยตอนนี้ตอนนี้เฮาก็ได้เห็นแบบกาเสือที่มาแตกต่างไปสะพานเลยสบายดีผู้สช่าผู้เช่ผู้สาวซื้อย,อยังเนาะ พุ่ายักินนันพู้อะไรกัู้นีกจย็นด้ว่าพู้นี้กินนะพุ้่าซื้ออบ่กลมเลยกัไรบเลม่พูดไม่พูดไม่ดีไม่น่าทำเอาซื้อยังกซมีมามามาจ้างงยนเลเนี่ยทางข่าวอะไรก่อนทาข่าวฮะจู่ยู่อยู่ใส่หนู่ใส่ใช่เงียันน้าจิน อ๋อแสดงว่าแกงูไม่กู้เลยผู้จับผู้สนุนบ่หูนี่มผู้สนุนแสดงว่าแสดงว่ากาเสือกาเสือเซนีเมนมาเจ้าหงียนซอนภาษาจีนเหิดว่ะนี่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 อันนี้เด้โบอานุญาตเด้ออนุญาตเดี๋อวหักเวปซาจีนเลยอนุญาตเด้ออนุญาตเด้๋ยวบโบหักหักกาเสือเลยกาเสือเซนีเดี๋ยวมาเจ้าหงียนอันนี้หมดว่ะ

เฮียยอไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวปั้นจบแล้วโอเคทุกคนคลิปนี้คือว่าจบเพียงแค่นี้เพอคลิปมันยาวเกินการสัมผัสมาคนนี้กันอว่าพัดไปโดยดีเพราะว่ากมีมีนักกีฬาที่ว่าในการพ่วงมือในการสัมผัสหลายคนสมื่อนในการพ่วงมือหลายคนอยู่ที่ ว้าวแค่โคนรสำหรับคลิปนี้่าปิดกับแม่งกูเล่นด้วยจุ๊บกันจะเล่นด้วยกับคูสับ